วิธีการเปิดบับเบิ้ลแชทใน Messenger ทำได้ง่ายๆ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะคะ เปิดบับเบิ้ลแชทใน Messenger กัน ในกรณีที่บางท่านอาจจะไปใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วพอดีว่า Messenger นะคะ ไม่ได้เปิดแชทบับเบิ้ลไว้ ก็จะทำให้เวลามีคนส่งแชทมาหาเรา มันจะไม่เด้งเหมือนเป็นรูปวงกลมออกมานะคะท่านผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเข้าไปที่ Messenger จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดซ้ายมือค่ะ และกดไปที่ฟันเฟือง ฟันเฟือง จากนั้นให้เราทำการเลื่อนขึ้นนะคะ หาคำว่าฟองคำพูดนะ ถ้าเจอคำว่าฟองคำพูดแล้ว ให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งที ทีนี้จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่หัวข้อ ไม่มีสิ่งใดที่แสดงเป็นบับเบิ้ลได้ เพราะฉะนั้นให้เราเลือกการสนทนาทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิ้ลได้นะคะ อ่ะ พอเลือกตามน้ำแล้วก็ให้เรากดออกได้เลยค่ะ กดออกได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เวลาที่มีคนส่งแชทมาหาเราก็จะเป็นแชทบับเบิ้ลเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ